ครับในขณะนี้ตำรวจภูธรบางระจันกำลังปฏิบัติหน้าที่ ในการตรวจค้นยานพาหนะทุกคัน รถจักรยานยนต์ทุกคันที่ผ่านเส้นทางถนนสิงห์บุรีบางระจันนะครับนะครับเพื่อตรวจค้นสิ่งเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวเราไปเซเวติดตามบรรยากาศภาพถนนสาย บางระจันสิงห์บุรีที่จุดเกิดเหตุที่เกิดเหตุบ่อยที่สุดนะครับ
เดี๋ยวก็ท้องอาหารมัน
ไปดูในเว็บไซต์อะไร ครับในขณะนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณโค้งโรงเรียนบางระจันวิทยานะครับวันนี้สถานีตำรวจภูธรบางระจันโดยการนำของท่านสวปบางระจันนะครับ ทำการ ตั้งด่านตรวจค้น สิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวเรามาทราบภารกิจของท่านว่าวันนี้พระท่านท่านมีภารกิจอะไรในการทำงานวันนี้นะครับ ครับภารกิจวันนี้คืออะไรครับ
ครับก็วันนี้จะเป็นการตั้งจุดตรวจจุดสกัด นะฮะของสภ.บางระจันซึ่งภารกิจก็คือ ป้องกันเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์นะฮะเส้นทางลำเลียงยาเสพติดซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างสุพรรณบุรี นะฮะแล้วก็การลำเลียงแรงงานของคนต่างด้าวครับผม
สิ่งผิดกฎหมายต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือจะเน้นย้ำในการตรวจค้นรถต้องสงสัยบุคคลต้องสงสัยนะฮะโดยจะทำการตรวจค้น ในการตรวจค้นนะฮะจะมีจุดคัดกรองฮะก็จะมีตำรวจคอยเรียกรถก็มี พอสงสัยอะไรก็จะมาทำการตรวจค้นตรงนี้นะฮะตรวจค้นก็คือตรวจค้นยานพาหนะ ดูทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดกฎหมาย
นี่คือรถต้องสงสัยที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรบางระจันได้ตรวจยึดไว้ตรวจสอบนะครับ
มาซ่อมเรือครับ
อ๋อบรรทุก
ตรงนี้ล็อกคลองเนี่ยครับ
มาจากแล้วมาจากไหนครับ
คลองวัด นครปฐมครับ
นครปฐม
ล็อกคลองแม่ลาเนี่ยครับวัด พระนอนจักรีเนี่ย
นครจักรี
ครับ
จอดไม่เป็นที่ทางแล้วมันไม่มีวินัย
กูดูแล้วเป็นเป๊ะ
มัดไม่เราเด้อของน่ะ อยู่หั่นแหละ
ครับสุดท้ายอยากให้ท่าน ตำรวจภูธรบางระจันได้แสดงความรู้สึกสักนิดเกี่ยวกับ ผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางสิงห์บุรีบางระจันสิงห์บุรีชันสูตรนะครับว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับให้ฝากถึงพี่น้องชาวบางระจันและพี่น้องที่ใช้เส้นทางหลักเส้นนี้ครับ
ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะถึงความปลอดภัยในชีวิตของท่านนะฮะในการขับขี่ยานพาหนะ หมวกนิรภัยนะฮะการคาดเข็มขัดนะ เป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน ตำรวจต้องมีการกวดขันวินัยจราจรบ้างเป็นบางครั้งฮะก็เพื่อเตือนสติทุกท่าน ในส่วนของการป้องกันทรัพย์สินนะฮะ อย่างเช่นการจอด รถลืมล็อกคอรถหรือลืม ล็อกรถอะไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาสายตรวจจอยอจักรยานยนต์หรือว่าสายตรวจรถยนต์ไปประสบเขาก็จะมีใบสั่งนะฮะใน คือเขาเรียกว่าใบสั่งเตือนภัยจะมีการแปะไว้ที่หน้ารถท่านเพื่อให้ท่าน มีสติในการปกป้องทรัพย์สินของพวกท่านก่อนที่ตำรวจจะไปปกป้องทรัพย์สินของท่านครับผม
ครับนั่นเป็นความห่วงใยของตำรวจภูธรบางระจัน หนึ่งนกนายถ่ายภาพวัชรพล วงมั่นรายงานนะครับ